I can't breathe and I don't wanna die. Can we stop this gravity? 'Cause I don't wanna say goodbye.
มีคนร้องขอมาว่าดูวิธีตั้งมีดแบบชัดๆหน่อยนะครับ ว่าตั้งยังไงแบบไหนนะครับ มีดแรกก็จะเป็นมีด15องศานะครับนี่อันนี้จะเอาละเอียดหน่อยนะครับนี่มีด15องศาหน้าตามานี้นะครับ ใส่เข้าไปเลย นี่นะครับ นี่ใส่เข้าไปเลยนะครับใส่เข้าไป ทีเนี้ย ถ้ามองด้วยตามก็จะเห็นอยู่แล้วว่าครับว่าขอบเหล็กมันถึงตรงไหนเนี่ยขอบเนื้อบ่าเนี่ยขอบเนื้อบ่านะครับข้างๆเนี่ย นะครับ เราก็จะตั้งแบบ นี้ นะครับนี่ ให้มันโดนสุดขอบเนื้อบ่าครับเนื้อบ่าอยู่ตรงไหนก็ให้มันสุดตรงนั้นแหละนะครับ นี่ เนื้อบ่าใช่ไหมครับก็จะให้มันเลยเนื้อบ่ามานิดนึงนะครับนะ ให้มาโดนมีเนียมอะครับ เนื้อมีเนียมของฝานิดนึง นะครับเพราะว่ามันเอียงนะครับ เวลาเราเปลี่ยนหลอดวาล์วมันเอียงนะครับนี่ พอโดนประมาณนี้แล้วเราก็เริ่มปาดได้เลยนะครับ นี่คือมีดแรกนะ เดี๋ยวผมจะสอนมีดต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยวปาดมีดนี้เสร็จก่อน นี่ แล้วต้องปาดลงลึกแค่ไหนนะครับให้มันโดนทั่วทุกมุมอะครับ ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าต้องปาดลงลึกแค่ไหน ปาดแค่ว่าให้มันโดนทั่วทุกมุมแล้วให้มันโดนหน้าสัมผัสให้หมดเลยนะครับแค่นั้นก่อนนะครับเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่า ระยะที่พอดีตรงกลางใบเนี่ยมันจะอยู่ระยะตรงไหนนะครับต่อไปก็เป็นมีด60องศา นี่มีดหน้าตัดไปเลยนะครับนี่ หน้าตัดแบบนี้ นี่ไม่มีตัดปลายนะครับ ใส่เข้าไป เวลาตั้ง นี่ ให้มันโดนข้างในครับด้านล่างให้มันโดนเนื้อขอบบ่าด้านล่างแค่นั้นพอนะครับ ไม่ต้องไปตั้งไมโครอะไรต่างๆนะครับไม่เหมือนมีดสามมุมมีดสามมุมต้องตั้ง เพราะมันจะได้ปาดไปเลยนะครับแล้วเราก็ปาดได้เลย ส่วนมีด60นะครับปาดแค่ไหน ปาดให้จน ด้านล่างครับที่เราปาด60องศามา ประจบกันกับตัว15องศาด้านบนที่เราปาดนะครับ หรือว่าเกือบก็ได้เกือบๆนะครับเกือบๆพอนั่นแล้วเราก็ถางเวอร์เนียดูนะครับถางเวอร์เนีย ที่มุม60องศากับ15องศาที่มันประจบกันพอดีครับ นี่เราก็ล็อกเวอร์เนียไว้แล้วก็ มาเทียบกับตัว วาล์วนะครับนี่ ว่ามันอยู่ระยะที่กลางหรือยังถ้ามันอยู่กลางแล้วก็โอเคแบบนี้ก็คือผ่านแล้วนะครับได้เลย นะครับถ้าได้แบบนี้ก็คือโอเคเลยมันจะ พอดีครับ ถ้ามันประจบกันแล้วต่อไปก็จะเป็นมีดสุดท้ายเลย ก็คือมีด45องศามีดไฮไลท์นะครับอยู่ไม่อยู่ขึ้นอยู่กับมีดตัวนี้แล้ว แป๊บนึงนะผมหาก่อนวางไว้ไหนละ นี่ ก็เหมือนมีด60นะครับแต่ว่าจะตัดปลายโอเค ก็ใส่เม็ดมีดเข้าไป นี่ ใส่เข้าไป ตั้งให้มันโดน60กับ15องศาครับผมที่มันประจบกัน ใต้มันโดนตรงกลาง ตรงที่มันประจบกันพอดีแค่นั้นนะครับแล้วก็ล็อกมีด ปาด แล้ว มีคนถามต้องปาดกว้างไหม นะครับ ปาด45องศาต้องปาดกว้างไหม ไม่เล็กเกินไปแล้วก็ไม่กว้าง เกินกว่าหน้าสัมผัส45ของตัวใบวาล์วเนี่ย นะครับนี่เงาเงาขาวๆเนี่ยนี่คือ45ของใบวาล์ว แป๊บนึงนี่ตรงนี้ นี่คือ45นะครับต้องไม่โตกว่าตรงนี้นะครับไม่ใหญ่กว่าแล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปนะครับ แล้วก็เวอร์เนียวัดดูก็ได้นะครับเวอร์เนียวัดดูอย่างนี้ ปึ๊บเดี๋ยวผมวัดดูคร่าวๆดูด้วยสายตาให้ อันนี้มันหนาอยู่ประมาณ2มิลนะครับ2มิลแล้วก็ปาดสักมิลนึงนะครับความโตของเนี่ยสักมิลนึง มิลนึงมิล2มิลครึ่งนะครับไม่เกินนี้ ไม่ต่ำกว่ามิลก็พอดี แค่นั้นเองนะครับ อันนี้คือเสร็จแล้ว นี่ แค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับ ที่การจะปาด นี่ โอเคคลิปนี้เป็นความรู้ให้ใครก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับนี่สอนแบบละเอียดให้เลยนะครับหวังว่าคงจะเข้าใจไม่เข้าใจก็ลองทักเข้ามาสอบถาม Facebook ช่างอัฐวาซาบิหรือทางแฟนเพจก็ได้นะครับผม ก็ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ แต่ขอนิดนึงนะครับกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไม่ใช่อยากได้ข้อมูลจากผมแต่ผมไม่ได้อะไรด้วยเลยนะครับ ผมก็ไม่อยากจะทำหรอก ผมก็ขี้เกียจทำเหมือนกัน ทำงานมันก็ยุ่งแล้วนะครับ อยากจะต้องมาตอบคำถามอีกนะครับ ก็ถ้ามีคนดูมีคนขอนะครับ ผมก็มีกำลังใจที่จะลงคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ฝากไว้ตรงนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมช่างอัฐวาซาบิสวัสดีครับ